ไวรัเม <Uh ืองหลวงเนาะมาก์คไลนาวศักดิ์สิทธิ์เนาะถ้ามาก์ะติดตามเนาะติดตามเสียกังวลเซ็งมาไม่เนาะขอบใจเนาะผู้สาวทางพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะว่ากวาสู้ๆเด้อสีพานนาวาศักดิ์สิทธิ์ว่าเอฟซีหลายเนาะเอฟซีทางฝั่งไทย เล่นมากวะจิ้มกําลังลงแม่นามเนาะอบงัวเอาซะเราละเข้าบังแน่นอนนะขอบใจเนาะมีงานเข้าไปแน่นอนเนาะว่าสนามในตอนนี้เจ็ซีจักรักเจียก็มีเนาะ

ต้อมแห่งนะต้อมโอไอจานต้อมเนาะมาซาเนาะไอจานปูเนาะนายหัวนายหัวตาจะทานเนาะเสียบอนเนาะสมัยเสียบอนี่ยพอท้ายเนีไง